วันนี้มาจัดช่อเงิน 3,000 นะคะ ช่อนี้ลูกค้าเลือกเป็นช่อสีแดงค่ะ ข้างบนนะคะเราจะใช้เป็นแผ่นเต็มแบบนี้เลยค่ะ ช่อนี้ก็จะเป็นขนาดกลางๆนะคะ ไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็ไม่ได้เล็กมากเกินไปค่ะ หากพี่ๆท่านไหนสนใจสั่งทำก็สามารถสั่งทำได้เลยค่ะ ทางร้านรับทำตามออเดอร์ ช่วงนี้ไม่ได้รับงานเร่งด่วนเลยค่ะ เพราะว่าทุกคนก็คือรีบใช้กันหมดเลย ไม่สามารถรัดคิวให้สำหรับลูกค้าที่สั่งวันนี้แล้วก็จะรับวันนี้ได้จริงๆ ต้องขออภัยด้วยค่ะ ต่อไปเป็นกระดาษแผ่นที่2นะคะ ตัดแบ่งครึ่งแล้วก็เอามาใส่ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะคะ พับเข้าเหมือนกันเลย สามารถฝึกจัดช่อตามในคลิปได้เลยนะคะ ใครจะใช้เป็นกระดาษแผ่นใหญ่เลยก็ได้ หรือจะใช้กระดาษแบบในคลิปที่เราตัดแบ่งครึ่งก็ได้ค่ะ ชั้นที่3นะคะ แบ่งครึ่งเหมือนกันเลย เรียงลงมาตามจำนวนชั้นที่เราต้องการได้เลยค่ะ อยากได้5หรือ6ชั้นก็สามารถวางกระดาษแล้วก็เรียงลงมาจัดได้เลยนะคะ ตามใจชอบได้เลยค่ะ ส่วนใครที่ชอบขอลดราคาทางร้านนะคะ ต้องขออภัยด้วยค่ะ ไม่สามารถลดให้ได้จริงๆ เพราะว่ามันเป็นงานฝีมือ แต่ละช่อกว่าเราจะพับได้แต่ละดอก แล้วก็ต้องมาเข้าช่ออีกประมาณ 10 นาทีนะคะ ต่อช่อ เวลาเข้าช่อนะคะ ไม่รวมเวลาที่เราพับแบงค์ เป็นงานฝีมือนะคะ ใช้เวลาในการทำค่อนข้างนาน รบกวนลูกค้า อย่าขอลดราคาแม่ค้าเลยนะคะ ทางร้านมีบ้านฟ้าแค่ที่เดียวนะคะ ถ้าเห็นบนบ้านฟ้าแต่ว่าเป็นที่ผู้ติดตามต่ำกว่า 150,000 เป็นมิจจี้ค่ะ ช่อนี้เราก็จะใช้กระดาษประมาณ 5-6 แผ่นได้นะคะ เพราะว่าเป็นช่อขนาดกลางค่ะ ช่อนี้ถ่ายรูปก็กำลังสวยเลย สามารถส่งได้ทั่วประเทศเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมอบให้คนรับในของขวัญ เป็นของขวัญรับปริญญา หรือว่าวันเกิด วันครบรอบ วันปักฉิม แสดงความยินดีได้หมดเลยนะคะ ทุกช่อเลย ช่อเงินนะคะ มอบให้ได้ทุกโอกาสเลยค่ะ หากใครสนใจสั่งช่อนะคะ ก็สามารถทักมาสอบถามก่อนได้ค่ะ ตัวปิดหน้าช่อนะคะ เราจะเรียกว่าป่านนะคะ ตัวนี้
ตัวที่ปิดหน้าช่ออันนี้เราจะเรียกว่า
มีหลายสีนะคะถ้า เราอยากสั่งซื้อ
ป่านอาบาค่านะคะ
อันนี้ทางร้านส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นสีครีมค่ะ
มันก็จะเป็นแบบแข็งๆนิดนึงนะคะ เวลาจัดก็จัดยากอยู่ค่ะตรงข้างหน้าตรงนี้
หลังจากที่เราจัดช่อเสร็จนะคะ เราก็จะมาทำเป็นโบสีหูนะคะ มาใส่ที่หน้าช่อค่ะ สามารถเปลี่ยนสีช่อได้ เปลี่ยนแบงค์ได้ เปลี่ยนกระดาษได้ ฝากกดติดตามช่องร้านพี่แฝดด้วยนะคะ ตอนนี้ทางร้านจัดโปรส่งฟรีให้อยู่ รีบสั่งเลยค่ะ